รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Everybody, this is Star Kids. Are you ready? Come on.
สนับสนุน Star Kids โดย โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย น้ำดื่มตราสิงห์
Everybody, this is Star Kids. Are you ready? ให้ชนะตัวเองสักวัน อาจเป็นอย่างฝันที่ฉัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Star Kids ครับผมเย้ คุณผู้ชมครับรายการของเรานะครับเป็นรายการที่ให้น้องๆเข้ามาโชว์ความสามารถกันนะครับเป็นความสามารถแบบไหนอะไรก็ได้นะฮะที่น้องๆสามารถทำได้ดีทำได้เจ๋งและโชว์ออกมาได้ดีที่สุดนะครับเราจัดให้เต็มที่บนเวทีอย่างนี้เพราะความสามารถตรงนี้เราไม่มีข้อจำกัดนะครับและเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะฮะถ้าน้องเก่งร้องเล่นเต้นโชว์จัดมาเลยครับรายการของเราพร้อมต้อนรับน้องๆเสมอนะครับวันนี้ผมเดี่ยวรับหน้าที่พิธีกรครับรวมถึงคณะกรรมการทั้ง3ท่านด้วยนะครับมีมาใหม่น่ารักมากหนึ่งท่านขออนุญาตแนะนำนะครับพี่ฟอร์ดสมชัยกายุนเสนพี่อินบุโรกันและพี่วาวาชัยนาดอล สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเดินไปพูดคุยสักเล็กน้อยนะครับตรงนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้ธรรมเนียมของรายการเรานะครับอบอุ่นมากต้องขออนุญาตต้อนรับ
โอ้โห
พิเศษนิดนึงนะฮะสวัสดีครับวันนี้มาเป็นสีสันความสวยงามของรายการเรามากเลย
นิดนึงค่ะ
เดี๋ยว
ครับผม
ก่อนหน้านี้เป็นไงเหรอคะ
รู้สึก
สีหม่น
ก่อนหน้านี้สีหม่นก่อนหน้านี้ตรงเนี้ย พี่แอนนาชวนชื่นไง
อ๋อมันเขาก็มีสดใสในรูปแบบของเขา
ใช่ใช่ก็สนุกสนานนะครับวันนี้นี่นะฮะแฟนๆเนี่ยติดตามพี่โอวามากหลายคนบอกว่าไปตามงานเพิ่มเติมได้ที่ไหนหรือว่าพี่ทำอะไรอยู่บ้างอยากทราบครับ
จริงๆก็ยังมีทำตอนนี้มีทำรายการกับเบลค่ะ
จ้ะ
ใช่ก็เป็นรายการ China Dolls Around the World เป็นเกมโชว์สามารถไปดูได้ก็ สนุกสนุกอะค่ะเป็นครีเอทีฟแล้วก็คิดคำถามทำนู่นทำนี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็เป็นรายการของเราที่เราทำขึ้นมาเอง
ใช่แล้วก็จะมีแบบโรงเรียนสอนภาษาจีนด้วย
โอ้โหเป็นธุรกิจเยอะเลย
ขอนิดนึง
คอนเสิร์ตเพลงอัลบั้ม
ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีคอนเสิร์ตที่เห็นกันนะคะ 6 2 13 แล้วก็
ครับผม
Happy Face อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หวังว่าถ้าต่อไปก็น่าจะมีอีกก็
ครับผม
จะดีใจมากค่ะ
ยังไงก็ลองติดตามผลงานเรื่อยๆเนอะรวมถึงใครที่อยากเจอทุกวันก็ไปเรียนภาษาจีนได้ยังไงวันนี้ขอให้เต็มที่
โอเค
นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการของเราด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับในวันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรามีใครกันบ้างทั้ง3ทีม VTR มา
7 นาฬิกา รีบมาเล่าเรียนใจยังหมุนเวียน
เห็นเธอหมดแรงเห็นเธอแสดงท่าทางเอื่อย เห็นเธอหมดใจเห็นเธอถอดใจและ ไม่หยุด
Everybody. This is